เราจะจบแถวกันด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอสองข้อ ลงช่องนี้ อ่า นี่คือลักษณะของการจบแถวนี้ เราขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังกลับ พอสองคอ นับโซ่ห้าไปด้วยก็เป็นสอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ทีนี้พอมาดูหลักที่เจ็ดให้เรามาลงนี้ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นับไป หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง ลงช่องที่สาม โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พอสองคอ ลงหลักนี้ ลงตรงหลักมันตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ลงพอสองคอตรงนี้ ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เราลงตรงหลักนี้หลักแรกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาลงตรงช่องนี้ห้าครั้งก็เป็นหก หลักที่เจ็ดลงตรงนี้ เราก็เริ่มวนแถวตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เราวนแถวตรงนี้เหมือนเดิมละ แถวต่อไปครูจะไม่อธิบายนะ ครูจะมาอธิบายตรงนี้เลย ตรงช่วงนี้ เราจะเจอกันตรงช่วงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ทำวนเหมือนเดิม เราจะมาเจอกันตรงช่วงนี้ หลังจากที่เราเสร็จลายที่สองแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นลายที่หนึ่งใหม่ อันนี้ลายที่หนึ่งนะ อันนี้ลายที่หนึ่ง ลายที่สองนะคะ หลังจากที่เราขึ้นลายที่สองเรียบร้อยแล้ว เราจะขึ้นลายที่หนึ่งตัวนี้ใหม่ เราก็จะขึ้นโดยวิธีโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หันหลังกลับ พอสองคอ นะคะ นับไปหนึ่งช่อง สองช่อง โซ่หนึ่ง พอสองคอ นับไปหนึ่งช่อง สองช่อง โซ่หนึ่ง พอสองคอ นะคะ นับไปหนึ่งช่อง สองช่อง โซ่หนึ่ง ลงนี้ เรามาลงตรง ตรงจุดนี้ จุดที่เป็นโซ่เจ็ด โซ่หนึ่ง นับไปหนึ่งช่อง ลงช่องที่สอง นับไปโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงตรงที่มันเป็นโซ่เจ็ด โซ่หนึ่ง พอสองคอ ลงตรงหลักมัน หลักแรก โซ่หนึ่ง พอสองคอ นับไปหนึ่งช่อง ลงช่องที่สอง เหมือนเดิม อ่า ทีนี้ครูจะมาสรุปให้นะคะ ถ้าเป็นลักษณะที่มันเป็นไอ้โซ่เจ็ดตรงนี้ จะต้องลงให้ได้สามขา พอมาตรงนี้นะคะ จะต้องลงให้ได้สี่ขา อ่ะ เอาใหม่ โดยที่มีโซ่หนึ่งขั้นนะคะ พอสองคอโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง ครูจะสรุปง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นตรงเนี้ยเป็นช่วงเนี้ยลงให้ได้สามหลัก ถ้ามาตรงนี้ลงให้ได้สี่หลัก นะคะเอาแค่นี้พอ หลักมันจึงจะไม่หายนะคะต้องลงแบบนี้นะถ้าคุณลงแบบอื่น รับรองว่าหลักมันจะต้องหายแน่นอนนะคะแต่ถ้านับไปว่าถ้าลงตรงนี้ถ้าเป็นช่วงนี้ลงให้ได้สี่หลักพอมาถึงตรงนี้ลงให้ได้สามหลักทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ นะคะลองทำดูนะ เราจะขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่ห้า พอสองคอหันหลังกลับแล้วก็ ลงตรง หลักมัน โซ่หนึ่งนะคะลงหลักมันตอนนี้เรากำลังวนแถวที่หนึ่ง ตอนนี้เรากำลังวนแถวที่หนึ่งนะคะ อ่าครูจะให้ดู เราจะวนอย่างนี้เราจะวนลายที่หนึ่งลายที่สองลายที่หนึ่งลายที่สองเราจะวนอย่างนี้จนได้ความยาวเป็นที่ต้องการของตัวเสื้อนะคะเราจะทำแบบนี้ออกมาเป็นสองชิ้น ก่อนอื่นครูจะขออธิบายความหมายของคำว่าความกว้างของตัวเสื้อก่อนนะคะความกว้างของตัวเสื้อก็หมายถึงนี้ นะคะจากมุมนี้ มาถึงนี้ อันนี้หมายถึงความกว้างของตัวเสื้อที่ครูพูดถึงนะคะความยาวความยาวแล้วแต่ว่าเราอยากได้ความยาวเท่าไหร่ นะคะให้เราถักเอา ลักษณะของเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อสองชิ้นเหมือนกันเลยถักจากบนขึ้นมาเอ้ยถักจากล่างขึ้นมาข้างบนนะคะลักษณะของตัวเสื้อจะเป็นตัวเสื้อหลวมๆใส่สบายๆถ้าใครที่ชอบเสื้อหลวมๆคุณถักกว้างๆออกมาเลย ไซส์เรานะคะถักกว้างๆออกมาเลยว่าถ้าสมมติว่าใครไม่มีสายวัด ให้ใช้ไม้บรรทัดวัดจากตัวเสื้อที่เราชอบ ขนาดความกว้างนะขนาดความใหญ่ความยาวเนี่ยนะคะให้ใช้ไม้บรรทัดวัด จากเสื้อตัวไหนก็ได้ที่คุณชอบใส่แล้วมันมันสบายๆหรือคุณชอบว่าใส่แล้วมันกว้างมันเล็กมันใหญ่พอดีกับที่คุณต้องการ แต่ถ้าใครชอบใส่เสื้อแบบพอดีตัวนะคะ ก็ให้เลยช่วงช่วงบ่ามานิดนึงนะคะ ประมาณสองดอก สองสามดอก เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาเป็นวิธีการเพิ่มช่วงบ่า เพิ่มช่วงบ่านี้เราจะเพิ่ม กว้างหรือแคบแค่ไหนก็แล้วแต่เรานะคะ เพียงแต่ว่าเวลาคุณทำแล้วคุณสามารถที่จะสวมลงหัวคุณได้ สำหรับเสื้อตัวนี้ครูรู้จะเพิ่มอยู่ที่สามดอกนะคะ อ่ะแล้วก็เริ่มจากตรงนี้เลย เราจะเพิ่ม ลายที่สอง ฉะนั้นลายที่สองเวลาเราขึ้น แถวใหม่มันโซ่เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอลงนี่ ห้า พอหนึ่งคอ อืมพอสองคอครูพูดผิด พอสองคอนะ มันก็เป็นการขึ้นลายที่สอง พอได้แล้วก็โซ่สาม โซ่สาม ก็เป็นการขึ้นลายปกตินะคะ หนึ่ง สอง สาม